เทศบาลตำบลสุนทรภู่จังหวัดระยองได้จัดอบรมอาสาฉุกเฉินการแพทย์ให้กับนักเรียนโรงเรียนสุนทรภู่เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้มีทักษะและความรู้ในการช่วยชีวิตเบื้องต้นค่ะ ที่โรงเรียนสุนทรภู่จังหวัดระยองเทศบาลตำบลสุนทรภู่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินนักเรียนประชาชนสามารถแจ้งเหตุเพื่อขอความช่วยเหลือผ่านหมายเลขหนึ่งหกหกเก้าและทำ ซี พี อาร์ ช่วยชีวิตเบื้องต้นได้ก่อนที่ทีมแพทย์จะมาถึง ดังนั้นจึงจัดการอบรมอาสาฉุกเฉินการแพทย์ให้กับนักเรียนจำนวน เก้าสิบหก คนโดยมีนายทศพลแจ่มสายรองนายกเทศมนตรีตำบลสุนทรภู่เป็นประธานเปิดการอบรมและได้เชิญวิทยากรจิตอาสามูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศูนย์ภาคตะวันออกมาเป็นครูผู้สอน โดยมีหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานการปั๊มหัวใจ ซี พี อาร์ และใช้เครื่อง เอ อี ดี การช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีอาหารหรือสิ่งของติดคอการเอาตัวรอดจากภัยชนิดต่างๆทั้งนี้ทางเทศบาลตำบลสุนทรภู่เล็งเห็นว่าในปัจจุบันนั้นการเจ็บป่วยฉุกเฉินมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทั้งจากอุบัติเหตุโรคอันตรายหรือโรคเรื้อรังที่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือแบบฉุกเฉินเร่งด่วน อาสาฉุกเฉินชุมชนจึงมีบทบาทสำคัญในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นการสร้างโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยฉุกเฉินได้หากประชาชนมีความรู้และช่วยเหลืออย่างถูกวิธี